ครับสวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ วันนี้ก็ได้มาทายงัวตามคอกแล้วครับพี่น้องนะนะงัว10 กว่าตัวครับ โอ้ยแห้งแล้งว่ามีหญ้ากินพี่น้องเอ้ยเบิ่งโหลดบรรยากาศ ฝนมาท่านลงมีพอพันธุ์คุ้มฝูงนะครับ นี่ลูกแอร์เป็นแถวเลยครับ โอ้
ฟักฟักฟักเข้าไป
ไปไปคอกคอก
เข้าไป
โอ้
เข้าไป
คอกมันคอกไหนคอกนี่ดิ
ว่างคุณดอกนี่กองนี่ดอก
โอ้คอกในพุ่น
นี่กองนี่ไปไป
ไปไป เบิ่งเลยพี่น้อง
อ้าวเจ็บปวดขา โอ้กอง
ผู้ใดมีหญ้าหลายๆเอาไปเลี้ยงครับพี่น้อง
ไปไป
นี่ กับ ถ่ายรายละเอียดให้เบิ่งคักๆเด้อว่างั้นมันฮ้อนบ่มันถ่ายบ่ได้ ฮ้อนคัก นี่ตัวสิขายเด้อครับพี่น้องเด้อ แม่ความสูงอยู่ประมาณ145บวกลบ ลูกเดือนกว่าครับ ลูกได้เดือนกว่า ฮ้อนคักไปถ่ายตากแดดบ่ได้เลยว่างั้นเบิ่งเลยครับ แข้งขาดีเล็บดีรับประกันขาทกขาถอนครับเดือนหนึ่ง หางก็ถือว่าบ่เขินมาได้เด้อครับเลยขอเขาลงมาอยู่ ครับ นี่งัวลูกแรกครับไปโสดครับ
อาบน้ำเลี้ยงมั้งเนี่ย
สีมุมบักตาลครับสีกาแฟ ลูกเดือนกว่าก็ได้ส่ำนี้แหละครับมันก็ต่อแม่มันโค้งสร้างใหญ่เด้ครับ เอาไปใส่หญ้าเด้อครับ พี่น้องทางกาฬสินธุ์แถวจังหวัดเลยนะครับหนองบัวลำภูหญ้าหลายๆครับ เอาไปเลี้ยงมันเป็นตัวไม้ครับบ่เกิน10 มื้อ20 มื้อครับเบิ่งโลด งัวลูกแรกเด้อครับเนี่ยได้สด งัวลูกแรก นมดีเด้อนมซีบ่มีติงครับ เก็บรายละเอียดเบิ่งได้เครื่องดำเครื่องบดหน้าโหนกนู่นครับ เอาไปเลี้ยงพี่น้องก็เฮาซื้อตัวเดียวเฮาซื้อดอกงัวแม่สาวอันนี้ได้สองตัวสองหัวใจครับนี่ โทรมาเลยครับส่งให้พี่ตัวอีสานครับ นี่พอพันธุ์ ประจำคอก กับนี่เพิ่มสูงพอพันธุ์นี่ก็150บวกลบแล้วครับใส่งานดีดีครับขอแตะว่าได้ขึ้น อันนี้ก็ลูกมันแหละครับนี่ ครับพุ่นแม่เข้า พุ่นทนท่ายาดเขาจอดกันแล้วครับ เกือบ20 ปีแล้วนะ ยังอยู่ได้เด้ครับมันอยู่กับเขาเลี้ยงดอกครับ
นี่กำลังขึ้นน้ำไหลอยู่นี่
นี่คืนนี้แล้วอ่ะ
ขึ้น
แน่ของท่านแหละ มันขึ้นเร็วดิ เขาเลี้ยงดีๆมันก็อยู่น้ำเฮาได้มันบ่แพงดอก
ไหนไหม
เนี่ยครับพี่น้องว่าบ้านๆเฮาครับนี่ผมแนะนำเลยครับ พอเฮาเห็น ดีก็เฮาสิไปซื้อมั่วๆอยู่ตลาดอยู่สนามมีทั้งว่า108 พันประการมา ครับเขาเจ้าว่ารับประกันให้ดีครับอยู่สนามอยู่ตลาด ถ้าเฮาอยู่กับคอกนี่เฮารับประกันให้กัน ครับ เนี่ย รับประกันเดือนหนึ่งเลยครับทุกแผลเลยครับ พี่น้อง ก็สิแจ้งอยู่ดอกพอผมตายใส่แดดว่างั้นมันฮ้อนโพดมันเย็นตากแดดบ่ไหว เบิ่งเลยครับ หนางามงามครับหนาโหนกนุ่นครับ หูดำเต็มใบเด้อครับ บ่แม่นงัวดำนี่ครับงัวมุมบักตาลสีกาแฟเด้อ ให้ว่า เบือลึงได้ครับน้ำใจน้ำลางดีเล็บดีเลยบ่ได้สีได้เพิ่งเลยครับเล็บงาม นี่เบิ่งคักๆพี่น้องเอ้ย ก่อนพิจารณาก่อนตัดสินใจ ส่งให้เลยครับ ว่าตาโทรมา ส่งให้ไว้ให้เร็วเลยครับ มื้อนี้ผมก็กลับมาเด้ครับแต่สกลนครครับ ขอบคุณพี่น้องทางสว่างแดนดินนะครับเด้อ ที่ได้แม่ลูกไปเลี้ยงครับขอบคุณหลายๆครับ โทรหาหลายหลายแม่นั่นก็เลยครับ อันนี้ได้ไหมเด้อพี่น้องเด้อ โทรด่วนๆเลยผู้ใดพลาดคลิปก่อนๆครับ รับประกันครับบ่ต้องห่วงว่าบ้านๆครับ ผมบ่ไปเอาดอกอยู่ตลาดอยู่สนามครับมันมั่วครับ นี่เอางัวบ้านๆเฮานี่งัวนี่เห็นเนี่ยครับ มันจัง100% ล้านเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่ เบิ่งเลยครับ ว้าวผมมักหนามันหนางามว่ะหนารอเลยว่ะ
น้ำหนาโนดีกว่าเนี่ยว่า
เออ หนารอหนาดีอยู่
มันจะได้ปะ เปลี่ยนสีเปลี่ยนเสียบ
เปลี่ยนเชือกเอาเปลี่ยนก็เปลี่ยนรถผมบรรยายมันได้เวลาสิ จัก5 นาที6 นาทีที่เฮ็ดคลิปสั้นหลายมันก็ บ่มีค่าโฆษณา ครับผมเนี่ยเบิ่งเนี่ยเจ้าของเพิ่นสิเปลี่ยนเชือกให้ครับ เนี่ยพี่น้องเอ้ยผมแนะนำเลยถ้าเฮาซื้องัวแม่สาวหน่อยเฮาซื้อตัว4-5 หมื่นซื้อไปหยัง3 ปี4 ปีมันสิได้ลูกบ่ ถ้าบ่ติดก็ว่าเป็นหมัน เอาจั่งซี้ไปนี่ซื้อเฮียนได้ซ่าน แม่ลูกนี่เห็นแล้วครับตัวโคโมนี่ได้ลูกแม่พร้อมนี่ นั่นละ ครับผม ใช้บรรยากาศโอ้ออกแดดบ่ได้เลยมื้อนี้หน้ามืด แดดใหม่ครับครับผมก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม